เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เอ้ย เฮ้ย สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนครับพบกับผมช่องแบกเบลาพีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนเนี่ย ไป สำรวจต้นไม้ยักษ์นะครับพี่พี่เพื่อนครับ ต้นไม้ยักษ์นะครับต้องบอกได้เลยว่าต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยน่าจะอยู่รุ่นทวดของทวดแล้วแหละนะครับทุกคนครับ นะนับว่าเป็นต้นไม้พันปีก็ว่าได้นะครับทุกคน คือต้นไม้เนี่ยมันใหญ่มากๆ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมไปนอนเนี่ย นานแล้วตั้งแต่ สองปีที่แล้วแล้ว นะครับทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงคล้ายๆ มันมีมันมีรูของมันด้วยนะ ข้างในรูของมันเนี่ยผมเคยเข้าไปสำรวจเนี่ยมันคล้ายๆมีคนเนี่ยมากระซิบข้างหูผมนะ บอกว่ามาทำไม นะ ก็ต้นไม้ชนิดนี้ คือแบบ น่าจะเป็นต้นไม้ที่แบบ จะมี เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยสถิตอยู่นะครับทุกคนครับเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็อายุเนี่ยยืนนานเลยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าชื่อเนี่ยชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ขึ้น ตามลำห้วยนี้นะครับสายนี้เลยนะครับทุกคน เนาะ นี่นะครับทุกคนครับนะ ทุกคนครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะ เดินทางกันเลย ทางนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ รกเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนครับ เนาะ อะไรร่วงวะ ไป เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อนครับ เดี๋ยวระหว่างทางที่ผมเดินไปก็จะค่อยอัปเดต ให้พี่เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศ ระหว่างที่ผมจะระหว่างที่ผมเดินทางนะครับ ไป let's go ทุกคนครับนี่นะครับก็จะ เป็น ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เลยนะครับป่าที่นี่นะครับก็จะเป็นป่าดิบชื้นนะครับไอ้ที่เห็นที่มันก่อไว้ตรงนั้นมันเป็น ปลวก ปลวกอ่ะทุกคนเห็นป่ะ อ่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า นู่นไอ้สีดำๆนั่นอ่ะ คือมันน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก ห้าอบคน ได้นะครับ แล้วก็มีปลวกนี่ขึ้นไปสร้างรังอยู่ข้างบนนู่นเลย นะครับเห็นตัวดำๆนั่นไหม มันมีเต่าร้างเนี่ยบางนะ ต้นในต้นเต่าร้างนะครับทุกคน ฤดูนี้เนี่ยเต่าร้างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ กินแกนของมันได้นะเพราะว่าแกนของมันเนี่ยมันมันจะ น้อยมากๆเลย แต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยแกนของมันเนี่ยมันจะเยอะอยู่นะครับ เนาะนี่มันนี่ขนาดดูแค่นี้นะแกนมันหน่อยเดี๋ยวทำได้แค่นี้เอง นะเราสามารถที่ต้มกินกับมาม่าพรุ่งนี้ได้นะครับ ดาวร้าง รสชาติของมันจะออกหวานหวานมากๆเลยเป็นธรรมชาติโดยตรงเลยนะครับทุกคน ต้นไม้ใหญ่มากๆ โอ้แล้วก็ตอนนี้ ผมก็ได้มาเจอกับ ต้นไม้ที่ถูกโค่นลงมานะครับไม่ใช่มนุษย์โค่นลงมานะคือมันเป็นวัฏจักรตามธรรมชาติของมันที่ โค่นลงมาของมันเองนะครับทุกคนครับเนาะ ดูนะครับนี่ เหมือนกับว่า นี่ต้นไม้ นี่ เหมือนกับว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะ อือหืออะไรเข้าตาวะ อือหือ นี่ ผมตัวนิดเดียวต้นไม้ใหญ่มาก แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมันน่าจะ นานแล้วแหละ น่าดูดิ ใหญ่มากๆเลยพี่ๆเพื่อน ที่นี่นะผมลืมบอกนะครับว่าเป็นป่าดิบชื้นเนาะ ที่ผมเปิดคลิปนี้ก็ไม่ได้ ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้ดูกันนะว่าเป็นป่าดิบชื้นเนาะไม่ได้บอกเนาะ นี่ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลย ฝั่งนู้นเลย ต้นไม้ป่าดิบชื้น มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะใหญ่นะ ดู ต้นของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยรากมันเน่า รากมันเน่าปุ๊บเนี่ย <coughs> มันก็เลย โค่นลงแล้วเสียดายนะถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะแต่ว่ามันน่าจะ เกินอายุขัยของมันมันก็เลย น่าจะพังลงมาแล้วล่ะนะ เป็นเรื่องปกติ เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับ นะ ทางนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไม่มีไม่ค่อยเห็นทางเลย ดูรกมากๆนะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อ โอ้ โห อุ้ย ทุกคนครับ ตอนนี้ ผมเนี่ย ก็ ใกล้ถึงแล้วเนาะ คือต้องไปอีกสัก ข้างบนแล้วก็โค้งไปนะ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มา เป็น เวลา สองปีแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน ไม่แน่ใจนะครับว่า สภาพเนี่ย ต้นไม้เนี่ยยังมีอีกหรือเปล่า นะครับพี่ๆ เนาะ ก็เดี๋ยว เราจะ ไปดูเรื่อยๆนะ น้ำ จะลดน้อยลงนะเพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งนะ ป่าดิบชื้น แต่ว่าความสวยงามของป่าก็ยังคงที่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ โอเค ถ้าผมไปถึงแล้วผมจะค่อยอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนเนี่ย ได้รับชมกันนะ ไอ้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะมันจะเป็นใบจาก นะ ใบจาก ใบจากป่า นะพี่ๆเพื่อนนี่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อนะครับ เออ ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับ เห็ดชนิดนี้ ผมไม่ละไม่ไม่ไม่รู้ชื่อนะ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดลิ้นจือหรือเปล่านะครับ ลิ้นจือเหรอลิ้นจือหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเพราะว่า เห็ดชนิดนี้เนี่ย แถวบ้านผมบอกว่าเป็นเห็ดเมา แต่ว่าที่อื่นเนี่ยมันเป็นเห็ดเมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็อย่าไปกินมั่วซั่วนะ ถ้าเราไม่รู้จัก จริงๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับพี่ๆเพื่อนครับไปทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้มาถึงแล้วเนาะ ก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับทุกคน ซึ่งเป็นต้นไม้ที่แบบหลายอบคนเลยนะครับทุกคนครับ นี่เลย นะ ดูต้นไม้พวกนี้มันจะเล็กนะ ถ้าดูด้วยสายตาเปล่าเนี่ยดู ดูต้นนู้นนะมันก็ใหญ่นะแต่ว่า มันดูต้นนี้โอ้โห my god คือ อันนี้เป็นผลของมันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ ใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ พาทุกคนเนี่ย ไปวัดดูนะครับว่า ใหญ่ขนาดไหน ดู ต้นไม้แบบโอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะ ว่า ผมเนี่ย ตัวเท่าไหร่เนาะ ดูนะครับพี่ๆเพื่อน ดู ขนาดของต้นไม้กับขนาดผม นะเดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องดู นู่นแล้วก็ผมจะมาวัดดูนะครับว่า ใหญ่ขนาดไหนเนาะ <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้ดูเลยแล้วก็ผมจะ เดินไปดูนะครับว่า ไอพี่ๆเพื่อนวัดดูกันเอาเองนะว่าต้นไม้ใหญ่หรือเปล่า อ้าว เอา กล้องไม่ได้อีก เอาเอาเอา ผมจะไม่คัดนะ เก็บไว้ตรงนี้กัน โอเคตอนนี้ แต่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาวัดตัวเองดูนะครับว่า ใหญ่หรือเปล่า นี่นะครับพี่ๆเพื่อน โอ้ นับว่าเป็นไหลอกคนเลยก็ว่าได้เนาะ นี่ อันนี้แค่ผมตัวคนเดียว นะครับ นี่เนาะ ก็คือไม่นับกับข้างบนนี่นะครับพี่ๆเพื่อน คือใหญ่มากๆหนึ่งอบ อ่า สองอบโอ้โหสองอบ ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า หกอบนะครับทุกคนหกอบผลเนาะ ต้นไม้ใหญ่มากๆใหญ่จริงๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจดู ข้างบนดูนะว่า มันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าข้างในเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมมาสำรวจเนี่ยมันมี คล้ายๆมันมีพงของมันนะ ทุกคน ดูนะครับโอ้โห ใหญ่จริงใหญ่มากๆผมก็ได้วัดให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะว่า ต้นไม้เนี่ยมันใหญ่จริงๆเนาะ โห อันนี้เป็นความสวยงามของธรรมชาติ ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ว่า ประเทศ ของเราเนี่ยก็ยังมีต้นไม้ที่ ใหญ่นะครับทุกคน ต้นไม้นี้มันอยู่ในป่าลึก หรือว่า ป่าดิบชื้น ของประเทศไทยนะ อย่างน้อยๆประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยังพอมี ต้นไม้ที่ใหญ่นะครับทุกคน นะ คนที่อยู่ในเมืองคือไม่เคยเจอ ต้นไม้แบบนี้เนี่ย ก็นับว่า ดูผ่านจอแล้วกันนะครับทุกคน แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมมักจะเจอบ่อยเพราะว่าผมเข้าป่าบ่อยนะครับทุกคน แล้วก็ต้นไม้แบบนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะหายาก ไม่ค่อยมีแล้วนะครับสมัยปัจจุบันนี้นะครับ สมัยก่อนอาจจะมีแต่ว่าสมัยปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ผมขอตั้งชื่อว่าต้นไม้พันปีแล้วกันนะครับ ทุกคน เพราะว่าถ้าร้อยปีนี้มันขั้นต่ำแล้ว คือถ้าเป็นต้นต้นลักษณะลักษณะแบบนั้นอะเห็นปะเล็กๆนะไม่ใช่นู่นนะ ล่อไปแล้วประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีแล้ว ขนาดเล็กนิดเดียวนะ ถ้าเทียบกับต้นนี้นะครับทุกคน ขนาดของมันเนี่ยดู อ่าพื้นที่ของมันที่มันมันมันเจริญเติบโตเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสร้างบ้านได้หลังหนึ่งเลยนะครับทุกคนครับเนาะ ก็ต้องเรียกว่าต้นไม้พันปีก่อนแล้วกันนะครับทุกคน นะมันใหญ่ที่สุดแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ที่ผมสังเกตดูตอนที่ผมมาเนี่ยผมก็จะเจอกับพงของมันอยู่ข้างในนี้นะ ไอ้ตัวอะไรกัดวะทากหรือเปล่า เออระวังทากด้วยนะเวลาเข้าป่าดิบชื้น โดยเฉพาะหน้าฝนทากเยอะมากๆดูนะครับ โอ้โห แล้วก็ มันมีพงของมัน ข้างในนี่นะครับพี่ๆเพื่อน นี่เลย อยู่ข้างใน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ตัวอะไรร้องวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย ทุกคนเนี่ย ทุกคนเออก็เห็น ทุกคนเห็นบักใครวะ เอ้ย ใครวะ เฮ้ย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  ดังนั้นป่าเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยใครจะกล้าเข้าวะ มันเอาหินปลาผมนะ คนป่าปะวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ตัวอะไรวะ ตัว เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ย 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 ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ ใครวะ ทุกคนเห็นปะเนี่ย ไป เฮ้ย เอา เฮ้ยหนักกว่าเดิมอีก เฮ้ย ไป อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย ดังมาฟังไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย ตกใจหมด โอ้อะไรวะ ไอ้นั้นเป็นแคมป์เก่าของใครก็ไม่ทราบนะ ว่าอะไรอ่ะ ทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะใครวะ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ อ้าว ทุกคนเห็นปะเดี๋ยวตัวเล็กนะเนี่ย ตัวจ้อยเดียวเนี่ย เอ้า มันเงียบวะ ดังมาฝั่งนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ตัวอะไรวะ เออ เยอะแยะไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีเชฟเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ พา ไม่ทันเข้าไปสำรวจเลย ทุกคนครับ ก็ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ออกจากตรงนั้นแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน นะ ก็ ไม่รู้ว่าเจอ ใครก็ไม่รู้ ผมคิดว่าน่าจะมีคนเนี่ย คนคนตามผม ตามผมมา แต่คนหนึ่งอ่ะ เหมือนมันขับไล่เหมือนผมเลย เดี๋ยวผมจะ เดินทางกลับบ้านนี้ข่าวนะครับทุกคนครับ นะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม